สบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล มามา มื้อนี้โบสิพามาเฮ็ดก้อยกุ้งสู่เพื่อนๆ ท่านผู้ชม หมู่เพื่อนทุกคนกินเนาะ เป็นสูตรของโบเองเลย สูตรนี้นะ โบคิดมาเองเลยเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลย โบสิใส่มะกอกไปนำเนาะเพื่อนๆ เอ้ย แล้วกะโบสิเฮ็ดนัวๆ สุดๆ ในโลกเลย แซ่บๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ บีบมะนาวใส่อ๊วะลั่วยั่วๆ จ้า
ก่อนอื่นโบกะสิมาใส่หมากเผ็ดผงลงไปเนาะเพื่อนๆ หลังจากนั้นโบกะสิมาใส่มะเขือลงไปเนาะเพื่อนๆ หมากถั่ว มะนาวบีบใส่ น้ำปลาสีดใส่เลยจ้า ปกติโบสิใส่อันปลาแดกเอาเด้อเพื่อนๆ แต่ว่าปลาแดกโบหมดพอดี โบก็เลยว่ามาใส่น้ำปลา
สบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล มามาเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องอีโบ อีโบ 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 Channel คือเก่าเนาะเพื่อนๆ มื้อนี้โบก็มาเฮ็ดก้อยกุ้งเนาะ ก้อยกุ้งสไตล์ของโบเองเนาะ แซ่บๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ เต็มจานอยู่ เป็นอ๊วะลั่วซะเลยจ้า เห็นบ่จ้า ใส่มะกอกนำ แล้วก็ใส่หมากถั่ว เห็นบ่ โบก้อยใส่หมากถั่ว แล้วก็มะเขือเนาะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ส้มๆ จั๊วะจั๊วะจั๊วะเลยจ้า น้ำมะนาวแซ่บแซ่บ มาเด้อ มากินนำโบเด้อ มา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  <laughs> โอเค แซ่บสุดๆ เลย แต่ว่าโบบ่มีผักกับเด้อ โบได้อันซอยมะเขือใส่ แล้วก็อันหมากถั่วใส่แล้วหั้นนะ โบสิกินแบบง่ายๆ เนาะอันนี้ ส้มนัวแซ่บขนาด ยั่วๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ
งวดนี้โบบ่ได้อันเผ็ดเผ็ดหลายเนาะ เพราะว่าคันโบกินเผ็ดแล้วมันอัน ขี้มูกมักย้อยหั้นนะ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเพื่อนๆเด้อ แซ่บแซ่บ ส้มมะกอกแด่ส้มมะนุส้มน้ำมะนาวแด่หั้นนะ ซอยหมักถั่วซอยมะเขือใส่นำ แซ่บขนาด เฮ็ดคือก้อยปลาซิว หรือว่าโบสิไปกัดอันมะละจีนใส่นำบ่มันจั่งสิแซ่บเดี๋ยวโบไปเอามะละจีนก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่เพื่อนๆกินกับมะละจีนมะละจีนงามๆเลย เข้ากันขนาดเลยเพื่อนๆ ที่จริงแก่นมันมะระจีนนี่สามารถกินได้แหละ คิดยาก กินงวดนั่นก็แซ่บแซ่บ แต่ว่าเผ็ดโพดพี่น้องเลย ขี้มูกขี้ตาย้อย แซ่บขนาด สะใจ บีบมะนาวใส่ส้มๆ อัวหลัวซะ โบใส่อัน อิหยังเกาะ มะกอกพร้อม แกนมะระจีน ยัดบ่เข้า มันแซ่บเพื่อนๆเอ้ย คิดยาก คิดอยากส้มๆ ส้มๆดิบๆ มื้อนี้นะ ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กสูง ธาตุเหล็กสูงสำหรับโบ สำหรับคนอื่นโบก็บ่ฮู้เนาะ กุ้งแช่น้ำปลาก็บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่ามักอันกุ้งฝอยจั่งซี้นะ ขอโทษขออภัยนำเด้อ สืบขี้มูกก็ได้ คันโบเผ็ดแล้วมันสิเป็นโลด แซ่บ สุดยอดเลย ฮู้สิเอาอันมะระจีนมากินนำแต่โดนแล้วก็แล้ว ฮู้ว่ามันสิเข้ากันปานนี้นะ เผ็ด เผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บสุดๆเลยเพื่อนๆ ก้อยกุ้งใส่หมากถั่ว ถั่วฝักยาวอะนะ ใส่มะกอก ใส่มะนาว หอมกับโบก็ใส่หอมบั่ว หรือว่าภาษาไทยต้นหอม แล้วก็อันใบเลื่อยอะนะ ผักหอมเป๋เนาะ บ้านโบเอิ้นผักหอมเป๋ แซ่บแซ่บ หอมสุดๆเลย ทำอิดโบว่าโบสิใส่ข้าวคั่วเนาะ แต่ว่าคิดไปคิดมาย้านใส่แล้วออกมามันสิบ่เป็นตากินหั้นนะ โบก็เลยบ่กล้าใส่ โบก็เลยบ่ใส่ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเด้อ คันว่าโบสิลองเฮ็ดใส่ข้าวคั่วเบิ่งหยังซี้นะ ให้มันคือลาบเนาะ ให้มันคือลาบบีบมะนาวซี้นะ ลาบกุ้งฝอยเนาะ ลาบกุ้งเต้น <laughs> โอ้ย เผ็ดแฮง ขอโทษหลายๆ เด้อเพื่อนๆ เด้อ แหม คันเผ็ดละหากสิมาโลดนะ ขี้มูกน้ำตา น้ำมูกน้ำตา สำหรับคลิปนี้โบก็ขอฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้แหละเพื่อนๆ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆ เด้อ ฮักเพื่อนๆ เมิดทุกคนเด้อเพื่อนๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้โบก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆ โบฮักเพื่อนๆ เมิดทุกคนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย